เคยได้ยินเรื่องยีนนอนน้อยที่ว่ากันว่าใครมียีนนี้อยู่ในตัวนอนแค่สี่ชั่วโมงก็เพียงพอกันไหมคะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยมองเรื่องนี้ยังไง แล้วเวลานอนหลับแค่ สี่ถึงหก ชั่วโมงจะเพียงพอต่อสุขภาพของเราหรือเปล่า มาหาคำตอบกันค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที
สวัสดีค่ะ five minute podcast วันนี้อยู่กับไอซ์สุธินีค่ะ เชื่อกันว่าคนทำงานหลายคนนะคะ โดยเฉพาะรุ่นเด็กๆเนี่ยที่ยังอยู่ในวัย ยี่สิบ จะชอบนอนน้อยกันใช่ไหมคะ เพราะว่าเจอทั้งงานหนักไม่ว่าจะอยากใช้ชีวิตให้สุดเหวี่ยง หรือว่าจะต้องทำงานหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยใส่ให้สุดแรงเลย แถมบางคนนะคะก็ยังเชื่อในทฤษฎียีนกลายพันธุ์ค่ะ ที่ต้องการเวลาเพื่อนอนหลับพักผ่อนเนี่ยขั้นต่ำน้อยกว่าคนทั่วไป โดยเฉลี่ยเราสองชั่วโมงต่อคืน ซึ่งหมายความว่าคนกลุ่มนี้นะคะจะสามารถนอนหลับเพียงคืนละแค่สี่ชั่วโมง แล้วก็ตื่นมาทำกิจกรรมต่างๆ โดยไม่รู้สึกอ่อนเพลียค่ะ แต่บอกเลยนะคะว่ายีนแบบนี้ไม่ได้มีอยู่ทั่วไปค่ะ แล้วว่าการนอนแค่ สี่ถึงหก ชั่วโมงเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราได้มากกว่าที่เราคิดอีกค่ะ จากบทความของ Sleepolis นะคะ เขียนโดยคุณแอบบี้แมคคอยค่ะ ที่จะมาเฉลยให้เราฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ย นอนหกชั่วโมงอ่ะ มันพอจริงหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่พอค่ะเพราะว่าค่าเฉลี่ยที่เหมาะสมสำหรับผู้ใหญ่อย่างเราๆเนี่ยก็คือ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน ดอกเตอร์เชสเตอร์วูนะคะ แพทย์เวชศาสตร์การนอนหลับย้ำเลยค่ะว่าความเป็นไปได้เนี่ยที่คุณจะเป็นหนึ่งในคนที่มียีนนักนอนน้อยอ่ะหรือว่า natural short sleeper นั้นน่ะมันริบหรี่มากค่ะ คือต้องบอกว่าคนกลุ่มนี้เขาโชคดีที่มีการกลายพันธุ์ของยีนพิเศษทำให้นอนแค่ สี่ถึงหก ชั่วโมงอ่ะก็ตื่นมาแบบสดชื่นได้โดยไม่มีผลเสียต่อร่างกาย แต่สำหรับคนทั่วไปนะคะ ต้องบอกว่าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย การนอนไม่ถึง เจ็ด ชั่วโมงค่ะ มันคือการพาตัวเองเข้าสู่ภาวะอดนอนค่ะ แล้วถ้าเราอ่ะฝืนนอนน้อยไปเรื่อยๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น ดอกเตอร์วูเนี่ยก็อธิบายว่าช่วงที่เราหลับค่ะ ร่างกายมันไม่ได้ปิดสวิตช์หยุดทำงานนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่สมองอ่ะจัดระเบียบต่างๆ ทั้งรวบรวมความจำ กำจัดของเสีย ซ่อมแซมเนื้อเยื่อ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันซึ่งถ้าเราเนี่ยนอนไม่พอเราก็จะเริ่มมีอาการแบบอารมณ์แปรปรวน ตัดสินใจช้าลง ความจำบกพร่อง แล้วก็ที่น่ากลัวสุดๆเลยค่ะ ก็คือยิ่งนอนน้อยสะสมเนี่ย มันยิ่งทำให้สมองล้า แล้วก็เสี่ยงต่อโรคเรื้อรังอย่างโรคหัวใจ เบาหวาน แล้วก็โรคอ้วนด้วยค่ะ แต่หลายคนนะคะ ก็อาจจะมีข้อจำกัดจริงๆ อย่างเช่น งานยุ่ง ลูกเล็ก หรือว่าใช้เวลาแบบไถมือถือดูซีรีส์จนเพลินใช่ไหมคะแต่ว่าเราค่ะสามารถคืนการนอนที่มีคุณภาพให้ร่างกายได้ ด้วยการสร้างสุขอนามัยการนอนที่ดี ซึ่งวันนี้นะคะ ไอก็มี หก เคล็ดลับจากผู้เชี่ยวชาญ ที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยนอนหลับได้มีคุณภาพมากขึ้นมาฝากกันค่ะ ข้อแรกเลย งดแอลกอฮอล์ก่อนนอนค่ะ จริงๆเนี่ยการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันทำให้เราเคลิ้มเคลิ้มกลุ่มๆเหมือนจะหลับง่าย แต่ว่าคุณภาพการนอนเนี่ยต้องบอกว่าแย่มากๆค่ะ ข้อที่สองค่ะ งดเครื่องดื่มคาเฟอีนก่อนนอน หรือถ้าใครนะคะ เติมคาเฟอีนช่วงบ่ายเนี่ยก็ต้องเลือกเวลาดื่ม อาจจะเว้นสักระยะแบบ แปด ชั่วโมงก่อนนอนค่ะ ข้อที่สามค่ะ มื้อดึกต้องเบาเลย เราต้องไม่กินอิ่มจนเกินไป หรือว่าถ้าหิวจริงๆก็แนะนำให้ทานแค่ของว่างเบาๆพอค่ะ เพราะว่าถ้าอิ่มมากไปเนี่ยแล้วเข้านอนอ่ะ มันจะทำให้ท้องอืดไม่สบายตัว แล้วก็หลับไม่สนิทค่ะ ซึ่งอายเองเนี่ยลองสังเกตตัวเองแล้วว่าถ้าเรากินหลังสองทุ่มเนี่ยคือแบบนอนหลับไม่ดีเลยข้อสี่ค่ะ เลี่ยงการออกกำลังกายดึกๆ โดยปกติแล้วนะคะ ร่างกายของคนเราเนี่ยจะเริ่มลดอุณหภูมิลงเมื่อใกล้ถึงเวลานอน เพื่อส่งสัญญาณให้สมองเนี่ยรู้ว่าได้เวลาพักผ่อนแล้ว แต่ว่าการออกกำลังกายแบบหนักๆ อย่างเช่นคาร์ดิโอนะคะ มันจะทำให้อุณหภูมิแกนกลางของร่างกายเราเนี่ยพุ่งสูงขึ้น ซึ่งการที่ร่างกายมันจะระบายความร้อนออกมา เพื่อกลับคืนสู่สภาวะปกติก็ต้องใช้เวลาค่ะ หากอุณหภูมิของร่างกายเราอ่ะมันยังคงสูงอยู่ สมองมันก็จะสั่งให้เราแบบตื่นตัว แล้วมันก็จะหลับยากฉะนั้นนะคะ ก็ควรที่จะจบคาร์ดิโอหนักๆ อย่างน้อยแบบ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนเวลาเข้านอน หรือบางคนก็อาจจะต้องนานกว่านั้นค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ สภาพห้องนอนเนี่ยต้องพร้อม สถานที่ห้องนอนจริงๆสำคัญมากเลยนะคะ ห้องนอนของเราเนี่ยจะต้องมืด เงียบ อ่ะ ไม่มีเสียง หรือว่าแสงรบกวน อุณหภูมิก็ต้องพอดีค่ะ เพราะว่าถ้ามันร้อนไปหรือว่าหนาวไปอ่ะ ก็อาจจะทำให้เรานอนหลับไม่สนิทนอกจากนี้ค่ะ เราต้องวางมือถือไว้ให้ไกลๆเลย เพราะว่าการที่เรามาดูหน้าจอก่อนนอนอ่ะ มันจะทำให้เราแบบอ่ะเผลอจนลืมเวลานอนไปได้ แล้วก็ตาของเรามันก็จะยังค้างอยู่ สุดท้ายนะคะ เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือข้อที่หกค่ะ วินัยในการนอน ซึ่งข้อนี้เนี่ยต้องอาศัยพลังใจในการสร้างขึ้นมานิดนึงนะคะ เราต้องพยายามบังคับตัวเองให้เข้านอนให้ครบ ขั้นต่ำ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง แล้วก็ตื่นเวลาเดิมทุกวันให้ได้ค่ะ เพื่อให้ร่างกายของเราอ่ะปรับตัวกับเวลาใหม่แรกๆมันก็อาจจะยากสักหน่อย แต่ว่าการที่เราปรับเวลานอนทำให้เราต้องปรับเวลาทั้งวันของเราด้วยเนาะ แต่ว่ารับประกันเลยค่ะว่าถ้าเราเนี่ยสามารถสร้างวินัยในการนอนให้กับตัวเองได้เมื่อไหร่เนาะ สุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพใจของเรารวมถึงอารมณ์ของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองปรับเรื่องของวินัยในการนอนกัน สำหรับใครนะคะที่จัดตารางการนอนได้ดีแล้ว แล้วก็อยากจะพัฒนา skill การทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุดไปพร้อมกันวันนี้ค่ะทาง Mission Academy เนี่ยมีแพ็กเกจพิเศษเลยที่ตั้งใจคัดสรรมาให้สำหรับคนที่อยากออกแบบชีวิต แล้วก็เปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ให้ดีกว่าเดิมมาฝากกันค่ะ กับแพ็กเกจ สอง คอร์สออนไลน์คุณภาพนะคะ อย่าง Life by Design คอร์สที่จะช่วยให้คุณเนี่ยออกแบบชีวิตในแบบที่เราต้องการ แล้วก็คอร์ส Deep Work Foundation ค่ะ พื้นฐานการทำงานแบบโฟกัสขั้นสุด เพื่อให้ได้งานที่ยอดเยี่ยมในเวลาที่น้อยลงค่ะเปิดขายตั้งแต่วันนี้ถึง สาม กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะ โดยสามารถเรียนได้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เลยค่ะ จากราคาปกตินะคะ สามพันสี่ร้อย บาท ขอมอบราคาพิเศษต้อนรับปีใหม่เพียง สองพันยี่สิบหก บาทค่ะ เข้ามาดูรายละเอียดและสมัครได้ที่เว็บไซต์ Mission Academy หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ยังไงอยากให้ทุกคนมาเปลี่ยนการนอนให้มีคุณภาพ และเปลี่ยนการทำงานให้มีประสิทธิภาพไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะว่าถ้าร่างกายเราพร้อมนะคะ สมองพร้อม คุณก็สามารถดีไซน์ชีวิตที่สำเร็จได้ไม่ยากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับฟัง five minutes Podcast ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ทุกคนเนี่ยหลับสบาย แล้วตื่นมาพบกับเช้าวันที่สดใสนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที